นี่ก็คำถามจากเฟซบุ๊ก ยัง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 ก่อนร้องเพลงเรามาเรามาอ่านคำถามกันก่อน
อ้าว อุตส่าห์นั่งโชว์กีตาร์อยู่เนี่ย
อ่านคำถามก่อนป่ะอ่านคำถามก่อน
อ๋อเหรอ
ใช่
กีตาร์ก็หนักอยู่เนี่ย
โอ้ย
อ่าเดี๋ยวเรามาดูหลายๆคน โอ้เจ็บอยู่นั่นน่ะ มีคนทักทายมาผ่านทาง Facebook หลายๆอันนะ
ครับผมอ่าเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ
ได้
จาก Facebook ครับที่จะถามนะครับก็คือ
ครับผมหลังจากที่เราขึ้น status ก็มีหลายคนถามมาถามว่าทำไมพี่เก่ง
นี่ทำ
เท่ขนาดนี้ครับ
ทำไมพี่เก่งเท่ขนาดนี้ครับ
เออ ฮะ
จริงๆแล้วมันความเท่เนี่ยมันพูดยากนะแต่ว่า
ฮะ
ผมเท่มาตั้งแต่เกิดแล้วอะ
โอ้สุดยอดเลยไม่มีการ ถล่มตัวเองเลย
นี่พี่พี่พี่มีรูปรูปมีรูปที่พี่เก่งถ่ายแบบด้วยนะเห็นยังรายการเอาขึ้นได้ไหม รูปพี่เก่งถ่ายแบบเนี่ย
อ๋อเหรอ ได้ได้ได้มีคนบอกมาว่าตอนเนี้ย
ได้ได้ได้
เนพูดไปเรื่อยๆเซ
เรื่อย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  อะไร โอเคโอเค
โอเคนะฮะก็ตอนนี้ก็มีหลายคนเริ่มจะเทียงมาแล้วทาง Facebook ก็ดีนะฮะหรือว่าข้อความทาง สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ในช่วงนี้ยังถามพี่เก่งลายพรางได้นะครับหรือว่าจะทักทายพี่เนวัดดาวก็ได้หรือว่าช่วงนี้มีคนส่งข้อความมาอยากจะเห็นที่บัญชีของเราที่จะสั่งเสื้อขึ้นมาสิแน่
ครับผม ได้จ้ะ ครับผม
แล้วก็จะขอขึ้นเลขที่บัญชีที่คุณจะจับจองเสื้อราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นเสื้อที่คุณระบุได้ว่าจะเป็นไซส์ไหนสีอะไรบอกมา
คำถามนี้น่าสนใจอ่ะ
ฮะ
คำถามนี้น่าสนใจ
เอาได้เลย
อยากรู้ครับว่าพี่เก่งเวลาเจอคนที่ดูถูกเราหรือ
ครับ
ทำอะไรให้เราโมโหพี่มีวิธีสตบสงบสติอารมณ์อย่างไร
ก็ในเรื่องของการที่เราจะสงบสฮะ
ถามพี่เก่ง
โทษทีอยากตอบไง
สงบสติอารมณ์ยังไงอะจริงๆแล้วผมเป็นคนที่แบบว่าโกรธยากมาก
โกรธยาก
ต้องแบบว่าเดินมาแล้วแบบต่อยหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยถึงแบบว่าถึงจะถึงจะโมโห
ครับ อืมหยิกได้ไหมเขาเดียวมันหยิกโกรธไหม
ก็เลยแบบว่า ไม่โกรธเพราะว่าชอบผู้ชายด้วยกันอยู่แล้ว
ไม่โกรธ <laughs> มีหน้าแหละจับขาตลอด
ล่ำๆอย่างเงี้ยผมชอบ
เพราะว่าอะอย่างอย่างอย่างผมเนี่ยผมเนี่ยมาจากจุดจุดลบเลยนะ
เลย ฮะ จุดลบเลย
จุดลบเลยจุดลบเลยอ่ะคือ
ลบกี่องศาตอนนั้น
โดนคือไม่ใช่คือผมมาจุดที่ผมเริ่มคือโดนประนามมาเลยอ่ะ
ประนาม
เพราะว่าผม
พี่พูดถึงที่ไทยหรือเกาหลี
อะไรวะเนี่ย
คือผมมาจากจุดลบที่โดนประนามมาเลยก็คือแบบว่า
ฮะ ครับ
ผมทำสิ่งไม่ดีอ่ะ
ใช่
ใช่ผมทำสิ่งไม่ดีผมอัดคลิปสิ่งไม่ดีมาแล้วก็ผมก็ขอโอกาสจากสังคม
ฮะ
สังคมก็ให้โอกาสทุกวันนี้ผมก็ ไม่ไม่
ยืนยืนในสังคมอย่างองอาจได้เพราะว่าทุกคนให้อภัยแล้วก็
ก็ ใช่ไม่ไม่ถือว่าไม่ไม่ทุกคนดีกว่าพี่มันก็มีคนที่เอ่อจ้องจะจับผิดเรามั่งเขาก็อาจจะไม่ชอบเรา
ครับ ครับ ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยมันมันก็เป็นเรื่องปกติเราไม่สามารถทำให้คนทั้งโลกมาชอบเราได้
ครับ ครับ ครับผม
ครับผม
อ่ะมาที่คำถามต่อไปนะฮะบอกว่า ไม่ใช่คำถามนะหุ่นโคตรเซ็กซี่เลยเขาบอกอย่างงี้ หุ่นโคตรเซ็กซี่เลย
คือสมัยก่อนพี่เก่งคือแบบ
จริงเหรอ
คุณแบบผอมผอม
เมื่อก่อนผอมครับ
ผอม
ผอมผอม
แล้วดู บอกแล้วอย่ากิน
แล้วช่วงนี้มันกินเยอะ
กินเบียร์ติดเบียร์ครับ
ติดเบียร์วันนึงกินเยอะไหมฮะเบียร์
ใช่ ถามว่าเยอะไหมเราไปกินช่วงที่
ก่อนมาก็เล่นที่บ้านผมไปสองขวด
อ๋อ
ไปกิน <laughs> ไปกินช่วงที่มันจะอ้วนพอดีเพราะว่า
แล้วแล้วไม่ติดธรรมดานะติดร้านด้วยนะไม่ยอมจ่ายตังค์ด้วย สำคัญตรงนี้
มาอีกแล้ว
นะ
คำถามอ่ะมีอันนี้อันนึงแต่ว่าขอบอกเลยพี่เสิร์ชอ่านทีภาษาอังกฤษ
ไหน
นี่
No matter what people
อันนี้คำถามหรือเพลงครับพี่
ไม่ต้องไปแล้วผมผมผมแปลเลยดีกว่าผมแปลเลยดีกว่า
เนื้อเพลงอ่ะ
ไม่ว่าคนจะมองคุณ
เหมือนพวกนักเลง
หรือเหมือนพวกนักเลง
แต่คุณถ้าคุณรักในหลวง
แต่ถ้าคุณรักในหลวงยังไงซะก็ตามคุณถือว่าคุณเป็นคนดีคนหนึ่งนะพี่ชาย
นี่แหละก็คือความหมายของภาษาอังกฤษที่เขาส่งมา
ไม่ใช่เมื่อกี้มัน ภาษาอังกฤษมันสั้นนิดเดียวแต่ทำไมความหมายมันยาวอย่างนี้
ใช่ ไม่อ่านไม่จบนี่ไงเขาบอกว่า
อ๋ออ่านไม่
no matter what people
นี่อยากอยากให้ดูอยากขออนุญาตนะครับพี่เก่งอยากให้ดูรอยสักที่หน้าผากของพี่เก่งครับสักว่าอะไรครับช่วยบอกหน่อยครับ
สุดยอด
Long Live the King ครับ
นี่
ทีคายุโกโหตุนะฮะนี่นะแล้วก็อย่างที่คุณส่งมา
ครับผม นี่
no matter what people looking you like gangster but if you love the king that mean you always good person brothers นะครับ เป็น accent
ผมต้องไปเรียนภาษาอังกฤษแล้วว่าผม
จริงๆนะฮะถ่ายรูปได้วิวที่ได้อารมณ์มากนะ
ครับผม
ขอหนึ่งซิงเกิลครับพี่เก่งนั่นไง
ขอหนึ่งซิงเกิลครับอ่ามาแล้ว
เข้าทางเลย วันนี้กีตาร์โชว์
โชว์อ่ะพี่พี่ดีดได้พี่โชว์เลย
ได้ได้ เดี๋ยวพี่ขอขอเช็คคอร์ดก่อน <coughs> เดี๋ยวขอเช็คคอร์ดหน่อยนะ ขอเช็คคอร์ดก่อน ฮัลโหล คอร์ดสองว่างไหม สองชั่วโมง
นี่
ฮะ
มุกนี้เชื่อป่ะถ้าทีมงานเห็นน้ำลายผมพุ่งเลย
คอร์ดสองตีสองชั่วโมงพอ ไปกับเพื่อนสองคนโอเคคอร์ดสองว่าได้สองชั่วโมงว่ะพรุ่งนี้
เอาได้เอาเอา เอา
ให้เขาต้องให้เขา
นะ
เอา
เอาคอร์ดอะไร
พร้อมยัง
พร้อม
หนึ่งสองสามโชว์
เดือนเพ็ญนะ เดือนเพ็ญได้เป็นคอร์ดไปเดี๋ยวกัน เดือนเพ็ญ สวยเย็น เห็นอาราม
เขาบอกว่ากีตาร์ไปสนามหลวงนะคนร้องยังอยู่คลองเตยอยู่เลย
ทำไมอ่ะ
มันมันช้าครับ
อ๋อได้ได้ <coughs> ผมได้เป็นสากล
อ๋อครับ
ได้เดี๋ยวโชว์ไว้
ไป
เดี๋ยวผิดพลาดของ คอร์ดสองไม่ดีเลยอ่ะ <laughs> ขอจ้องคอร์ดสี่
เขาก็เล่นกันได้อะเขาก็หาจนได้เออ
ไม่เลยคอร์ดสองคอร์ดสองไม่ดี
วันนี้มาเว้ยวันนี้มาเว้ย
เออตรงพี่เก่งไม่เล่นเหรอ เล่นได้ไหมพี่เก่งได้ไหมไม่เล่นเหรอ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวร้องอย่างเดียวดีกว่า
เดี๋ยวร้อง
อ๋อ
ขอขอนิดหน่อยเพราะเสียงแหบจริง
เพราะว่าเพราะอะไรไหม
เอาท่อนเดียว
วันนี้เสียงแหบจริง
เออเสียงแหบกีตาร์ไม่ได้แหบด้วยนี่ อ๋อใช่เวลา
ปะปะพี่ดิดเป็นปะ
นะ
ดิดเป็นปะ
ได้
อ่ะ
เพลงอะไรเพลงอะไร
ยังได้อยู่
เพลงอะไร เพลงอะไรเพลงอะไร
เอาเก็บ
วันนี้พี่พี่เก่งมาเพลงอะไร
เหตุผลครับ
โอ้ชอบเพลงนี้เลย
ชอบ
เหตุผลของฉันต้องเจ็บจนเพราะเธอคนเดียว
นี่ตั้งแต่สมัยชลธีธารทองเลยนะ
โอ้ยผมเกิดไม่ทันนี่ผมอายุน้อยแล้ว
<laughs>
เอา
เอา
อะ
ขอสดๆหนึ่งเพลงครับ
เอาเลยไหม
Blackhead จาก
เออ
เอาท่อนเดียวนะท่อนเดียว
ทีมงานกระซิบมาบอกว่าให้พี่เก่งรีบร้องแล้วปิดรายการไปเลยบอกเฮ้ยรายการเพิ่งเริ่มนะเว้ยให้ปิดแล้วเหรอปิดเบรกใช้คำผิด
เอาได้เอาท่อนเดียว โอเค
อืม
ครับผม
เอาลิขิตไหม ลิขิตเอาไหมลิขิต
เอามาทำไม
เมื่อกี้เขาใช้คำผิด ลบก่อน ไว้ลบคำผิดไงว่าลิขิต
อ่ะมาขอหนึ่งเพลงครับพี่เก่ง
เอาอะไรมา
เออเพราะดี
อ่ะ Blackhead จัดไป
ยังครับ
เอายัง วัยรุ่นวัยรุ่น
อ่ะทุกคนตั้งใจฟังครับและเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าเสียงพี่เก่งเป็นไง
อ่ะกดโหวตนะกดโหวตนะ
อ่าไป
แค่อยากให้รู้ไว้ ว่าฉันไม่เคยรักใครเท่าเธอเก็บเอาไปนอนเพ้อ เพราะคิดถึงเธอคนเดียวรู้ไหม แต่สิ่งที่ฉันคิด นั้นมันมีเหตุผลใช่งมงายเธอมีอะไรตั้งมากมายที่ทำให้ฉัน นั้นรักเธอ
โอ้ยพลังเสียง
ได้ฮะ
สุดยอดขอโยกพี่ปูมาเป็นน้ำเต้าเลยดีกว่า ปูแบ็คเฮดต้องหนาวเจอน้ำเต้าฮะ
กักดีกว่า เอาไปกัก
น้ำเต้ายกปลาดีกว่า
ก็อย่างเงี้ยแหละรายการถึงจะโดนปิด
เฮ้ย
โยกโยกปูมานั่ง
เฮ้ยเสียงพี่เหมือนพี่ปูนะ
ครับครับ
จริงๆนะเกือบ
หลายคนก็พูดอยู่ครับว่าว่าเหมือน
บิ๊กแอดก็ได้นะ
บิ๊กแอด
ได้นะ
ฟังเพลงสิ
ขออีกหน่อยพี่ขออีกท่อนหนึ่งนั่นแหละที่บอกอะ
เบเอ่อเอ่อพี่พี่บิ๊กแอดอ่ะบิ๊กแอด
ขึ้นขึ้นต้นพอนะ
เอาลงท้ายเลยก็ได้ได้สั้นๆดี สองพยางค์ท้ายอ่ะ สองพยางค์ท้ายเลยจบเลย
เดี๋ยว จบรายการเดี๋ยวลงไปเอาปืนนี่พี่เนี่ย
ตาย
ท่อน
เอามาพอดีวันนี้
แล้ว
เพลงนั้นที่ผมบอก
ตายแล้วลองก็ได้ลองก็ได้
อ่ะเอา
เราทุกคนก็คงรู้วันเกิด แต่มีสักกี่คนที่รู้วันตาย ก่อนทุกอย่างของฉันจะสายเกินไป มาอะไรดีๆมีไม่เท่าไร แต่จะขอใช้สักวัน
ยอดอ่ะ ตอนนี้ขอเพลง Big Ass เสียงพี่ปู
ขอให้ปิดเบรกจริงไหมเดี๋ยวนี้
เราได้เหรอ
ปิดเบรกยังหรือยังไม่ปิด
พี่เขาบอกปิดเบรกเลยพ่อได้โอ้โหยังคุยกับพี่เก่งยังต่อเนื่องอยู่เลย
ยังปิดเลยเหรอ
เบรกหน้าเดี๋ยวขอพี่เก่งอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็เราจะพูดถึงเรื่องของคลิป มนุษย์ใช่ไหม
ใช่
พี่เก่งยังอยู่เสียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกหน้าใครอยากจะฟังพี่เก่งนะฮะร้องเพลง
พี่เก่งยังอยู่พี่เก่งยังอยู่
Blackhead เสียงของพี่แดกแป๊บเดียว
นี่นี่นี่เดี๋ยวก่อนขอข้อความมีคนบอกว่าพี่เก่งเหมือนอะไรอะลินเวย์แรปเปอร์ชาวอเมริกา
ฮะ ฮะ อ๋อลินเว
ถามว่าผมรู้จักไหมผมไม่รู้จักหรอกแต่ทีมงานเขียนเป็นภาษาไทยมาให้
เป็นเนี่ยเป็นแบบแรปเปอร์ไง
ขอบคุณมาก
ลินเวไง
ผมไม่รู้จักหรอกผมอ่านไม่ออกด้วยแต่ทีมงานเหมือนจะรู้อ่ะ
ลินเวใช่ใช่
เขียนเป็นภาษาไทยมาให้อ่ะ
นะฮะโอเคเดี๋ยวพักสักครู่นึงเบรกหน้ากลับมาพร้อมกับเรื่องของคลิปแล้วก็ถ้ามีเวลาเดี๋ยวให้พี่เก่งโชว์อีกเจ็ดเพลง
ครับผม
เดี๋ยวกลับมา